พี่ซันโดนท้าอะไรแปลกๆอีกแล้วให้หันหน้าไปอีกทางแล้วสับไพ่นะครับบอกว่าถ้าทำแบบนี้มายากลจะไม่สำเร็จนะครับไอ้สำเร็จไม่สำเร็จไม่ใช่ประเด็นหรอกแต่มันมีอย่างที่ไหนวะนักมายากลเวลาแสดงกลไม่มองหน้าผู้ชมนะครับผู้ชมก็จะคิดว่าทำไมมันหยิ่งจังวะไอ้นักมายากลคนนี้อ่ะสับให้ดูช้าๆนะครับสับเร็วไม่ได้เดี๋ยวหล่นนะมองไม่เห็นนะครับอันเนี้ยสับจริงไม่ได้สับหลอกสับกี่ใบก็ได้นะครับเนี่ยนะ สับไปเรื่อยนะครับให้คนอื่นสับก็ได้นะจริงๆอ่ะแล้วก็จะแจกผู้ชม4คนนะครับ ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับตัด1ครั้งนะครับตัดก็ไม่มองนะ นะครับหยิ่งมากนะครับแจกก็ไม่มองนะครับเนี่ยลงกองเดียวกันเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็5ใบนะครับ โอ้โหเมื่อยคอเลยเรามาดูกันนะครับ5กอง ว่ามันจะเรียงหรือเปล่านะครับกองแรกนะครับแจ็คแหม่มคิง10 Ace สวยนะครับกองแรกผ่านไปเรียงนะครับ Royal Flush แจ็คแหม่มคิง10 Ace กองที่2นะครับเป๊ะไม่ผิดเลยแม้แต่ตำแหน่งเดียว Royal Flush นะครับ กองที่3แจ็คแหม่มคิง10 Ace เป๊ะไม่ผิดเลยแม้แต่ตำแหน่งเดียวและกองสุดท้ายของตัวนักมายากลเองก็แน่นอนว่า แจ็คแหม่มคิง10 Ace Royal Flush นะครับเนี่ย ทำไมมันจะไม่ได้นะครับมันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละถ้าเป็นพี่ซันน่ะชมมายากลได้สนุกครับ